ตามต่อนะคะที่เมื่อวานนี้สนามข่าว7สีของเราก็นำเสนอไปกรณีที่มีหญิงชาวต่างชาติเนี่ยไปยืนขายบริการทางเพศเยอะเลย กลางกรุงนะแถวแถวนานาเนี่ยคือทางนักข่าวของเราก็ลองเอาติดต่อขอซื้อบริการที่บอกว่า
ครับ ครับ
1,700 ลดได้ไหมเหลือ
อา
1,100ไม่ยอมลดให้นะตามต่อเรื่องนี้ปรากฏไปได้ข้อมูลในเชิงลึกว่าจริงๆเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้เขาไม่ได้อยากจะมาทำงานในไทยนะ
อ้าว
ไทยเนี่ยแหละเป็นตัวหลอกมาไทยเพื่อจะเก็บเงินพอได้เก็บเงินแล้วเขามีความใฝ่ฝันที่จะไปทำงานที่อื่น
อ๋อเป้าหมายเขาคือไม่ใช่บ้านเรา
เขาอยากไปที่อื่นค่ะคุณผู้ชมชายชาวต่างชาติเนี่ยยืนคุยกับหญิงสาวนะนุ่งน้อยห่มน้อยอยู่ริมถนนก่อนจะถึงซอยสุขุมวิท 4 หน้าตาก็อาจจะคล้ายๆกับคนไทยนะแล้วก็ยืนเหมือนว่ารอใครอยู่อะไรแบบเนี้ยมีภาพที่คุ้นหน้าคุ้นตาที่ทีมข่าว 7HD นะคะน้องดารินทิพย์ได้ข้อมูลจากคนขับรถตุกๆนี่เราลงพื้นที่นะ2 วันติดเลยนะเมื่อวานนี้น้องยาลงพื้นที่ไปวันนี้ไป คุยกันต่อเป็นน้องดารินทิพย์บอกว่าในย่านนี้หลังจากโควิดระบาดเนี่ยคือสักประมาณปี 62-63 ใช่ไหมคะ5 ปีมาแล้วเนี่ยบนถนนย่านสุขุมวิทก็จะมีชาวต่างชาติทั้งผู้หญิงแล้วก็กระเทยมาปักหลักขายบริการทางเพศแข่งกับคนไทยต่อเนื่องที่สำคัญจำนวนไม่ลดลงหนำซ้ำยังมีการตัดราคาอีกยอมลดราคาเหลือ 1,000 บาทจากราคาเต็มนะคะประมาณ 1,000 ถึง 3,000 อันเนี้ยเป็นปัญหาที่เจอค่ะ
ไม่ใช่หลังโควิดเนี่ยเยอะขึ้นเลย
ใครเยอะชาวคนไทยที่มาขายเยอะหรือว่าชาวต่างชาติ
ต่างชาตินี่แหละมันเพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นอ่ะ
ส่วนใหญ่เป็นชาติไหนอาจจะลุง
เวียดนามนะฟิลิปปินส์แล้วก็แอฟริกาประมาณนี้นะมันก็มาบ้านเราไปมาเลเซียก็ไม่ได้ใช่ไหมมาเลเซียเขาจับใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
มันเลยมาบ้านเรา
อ๋อ
ขายยาก็เยอะ
ฟังแล้วมันสะท้อนใจนะจะไปมาเลเซียบ้านเขาเข้มงวด
ค่ะ อืม
เขาจับจริงกฎหมายเขาบังคับใช้อย่างเข้มงวดก็เลยมาบ้านเราแทนและประโยคสุดท้ายเมื่อสักครู่เนี่ยสะดุ้งเลยไหมขายยาก็เยอะ
ค่ะ อืม
คงไม่ใช่ยาแก้ปวดหรอกเนาะ
เออสิ
ขายยาก็เยอะแล้วมาขายบริการทางเพศด้วยนะครับทีนี้มีข้อมูลจากพลตำรวจตรีวิทยวัฒน์ชินคำครับผู้บังคับการตำรวจนครบาล 5ก็บอกว่าชาวต่างชาติที่มายืนขายบริการทางเพศริมถนนส่วนใหญ่เนี่ยผู้ชมทายดูว่าถือวีซ่าอะไร วีซานักท่องเที่ยวครับ ครั้งละ3เดือน5เดือนเข้ามาบ้านเราเนี่ยมาหาเงินครับเหมือนเพื่อนแนะนำกันมาชักชวนกันมาแต่จะไม่ผ่านนายหน้าก็เกิดคำถามว่าทำแบบนี้คุ้มค่าจริงหรือเปล่าที่พวกเธอต้องมาทำงานหาเงินหากค่าที่พักค่ากินค่าใช้ค่าอยู่ในไทยแม้ได้ทิปจากนักเที่ยวต่างๆเนี่ยแต่รายได้เหล่านี้ก็เป็นเงินที่ไม่คงที่ครับแล้วทีมข่าวของเราก็ได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้อีก เล่าว่าจริง ๆ แล้วชาวต่างชาติที่ยืนขายบริการเหล่านี้ไม่อยากทำงานที่ประเทศไทยหรอกที่เข้ามา
ค่ะ
เพราะว่าไทยเป็นทางผ่านไปยังประเทศที่ 3 ครับ เช่นมาเลเซียฮ่องกงนั่นแหละคือเป้าหมายที่แท้จริง ดังนั้นการเข้ามาในไทยก็แค่แวะพักทำงานเก็บเงินก่อนจะย้ายไปประเทศที่มีกลุ่มลูกค้า พร้อมที่จะจ่ายเงินจำนวนมากกว่าครับ
ค่ะเรื่องนี้ก็ไปตรงกับข้อมูลจากทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแม่สอดจังหวัดตากเคยบอกไว้นะคะว่าชนชาติที่ข้ามไปขายบริการทางเพศฝั่งเมียนมาเนี่ยเพื่อจะไปร่วมกับแก๊งจีนเทาอะไรมากที่สุดคือเวียดนามนะคะโดยทำทีคล้ายๆกับนักท่องเที่ยวพอถูกซักถูกถามหนักๆก็มุ่งว่าจะมุ่งหน้าไปไหนคำตอบที่ได้มาเนี่ยมันก็ค่อนข้างขัดแย้งกันแต่สุดท้ายพอถูกจับได้ก่อนก็ฝันค้างค่ะถูกส่งกลับประเทศตามภูมิลำเนาไปแต่ก็ทำให้ได้ดูข้อมูลว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายของเขาเนี่ยไม่ได้ว่าจะมาปักหลักที่ไทยนะอยากจะมาทำงานอยากจะมาพักเก็บเงินก่อนและอยากจะไปประเทศที่3นะคะแต่แน่นอนต้องมีการกวาดล้างอย่างต่อเนื่องเพราะว่าภาพนี้มันสะท้อนออกมาเนี่ยกลายเป็นเมืองไทยเป็นแหล่งมั่วสุมหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นการขายบริการทางเพศหรือเมื่อสักครู่นี้เรื่องของยาเสพติดต้องเดินหน้ากวาดล้างอย่างจริงจังค่ะเช่นเดียวกับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าก็เหมือนกันนะคะบุหรี่ไฟฟ้าซ่อนร้ายทำลายสมองและปอดค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ